สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดออกแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดก็ได้ <laughs> แต่ว่ามันเป็นเห็ดกินบ่ได้ค่ะพี่น้อง เห็ดอันนี้เพิ่นสิออกก่อนหมู่แต่หัวปีอะค่ะ เห็ดอันนี้ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดทางใต้เพิ่นสิเป็นสีดำๆ เป็นเห็ดเบื่อเนาะค่ะ เป็นเห็ดเบื่อ ผู้ลางคนก็บอกว่า จับเห็ดเบื่อก็ใส่ถุงมือเลยเด้อ มันแห้งค่ะ มันเบื่อแห้งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมารอหาเห็ดอันเมื่อเร็วนำ มารอหาเก็บผักค่ะพี่น้อง จะได้หยังแหน่ก็บ่รู้ละค่ะ พ้อหยังกินได้ก็เอาเบิดค่ะพี่น้อง เย้านะ นะคะ ไปเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ ถ่ายเห็ดให้ชมซะก่อน คิดฮอดหลาย คิดฮอดเห็ด <laughs> อันนี้ก็ยังออกดอกน้อยๆ น้อยๆ ก็มีเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะพี่น้อง เห็นนำบ่น้อค่ะพี่น้อง อันนี้คือผักกุ่มค่ะพี่น้อง ยังเป็นดอกอ่อนๆ อยู่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ ยังเป็นอ่อนๆ อยู่ค่ะ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นสิเป็นดอกเลยหรือสิเป็นใบสะก่อนเนาะค่ะ นี่คือผักกุ่มค่ะพี่น้อง ท่าทางแล้วคือทรงสิเป็นใบก่อนเนาะค่ะ หรือว่าเพิ่นเป็นดอกแล้วก็บ่รู้ เพราะว่ามันอยู่ไกลค่ะพี่น้อง ลงไปเบิ่งบ่ได้เนาะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง ไปหาเลาะหาเก็บผัก ก็ได้ผักมาหน่อยนึงค่ะ ผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะ วิธีการสังเกตเบิ่งผักเสี้ยนฝรั่งเนาะค่ะ ผู้ลางคนก็บ่รู้ รอซี้แป๊บหนึ่ง ลำต้นเพิ่นสิเป็นสีขาวกะแม่นเนาะค่ะเนาะ ใบเพิ่นสิมีอันนี้ได้หลายค่ะพี่น้อง ใบผักหนอกเพิ่นสิบ่มีใต้ใบอันนี้เนาะ แต่ลำต้นก็สิเป็นขนๆ นิ่มๆ ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เป็นขนๆ นิ่มๆ เนาะ เดี๋ยวก็เก็บมาแล้วก็กำแล้วมันก็ขนหล่นเบิดล่ะเนาะค่ะ มานั่งถ่าค่ะพี่น้อง ไปต่อกันจ้า พี่น้อง เดี๋ยวมาลักขุดเอาอันกระเทียมป่าเขาเจ้านะพี่น้อง เก็บกระเทียมป่าจ้ะ มีฮอยคนเก็บอยู่เด้ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเก็บกินอยู่เด้ค่ะนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวสิเก็บเอาดอก เพราะว่าพี่เก๋ลาวก็เตรียมมาให้อยู่ค่ะพี่น้อง พี่เก๋ลาวสิเอามาให้อยู่ สิเก็บเอาดอกจ้า มีฮอยคนเก็บอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง มีฮอยคนเก็บอยู่จ้ะพี่น้อง ก็เลยสิเก็บเอา ที่แรกว่าสิขุดไปปลูก แต่พี่เก๋ลาวก็ส่งมาให้อีกค่ะ พาลูกย่างมาบักไกล อยากเก็บค่ะพี่น้อง ฮู้อยู่ว่าเอื้อยสิส่งมาให้กิน แต่ว่าก็อยากเก็บ อยากเก็บ ออนซอนนะคะพี่น้องเนี่ย เบิ่งแน่ เก็บล่ะ ถอนเอา บัดนี้เพิ่นก็ได้ป่งใหม่ค่ะพี่น้อง ฮากเพิ่นก็ป่งใหม่เนาะ ตัดเอาก็ได้ แต่ว่าอย่าบ่มีคนถ่ายให้ เลยบ่ตัดเอา ขอให้ได้เก็บค่ะพี่น้อง ดีใจหลาย ซากพ้อ ซากพ้อ <laughs> พี่น้อง ที่แรกอย่าว่าสิมาขุดเอาได้ค่ะพี่น้อง บ่ขุดเอาดอกจ้ะ ยุงกัด ยุงกัด งามบ่ค่ะพี่น้องพุ้น ให้ลูกๆนั่งกินถ่า ผักอันนี้ก็มีพี่น้อง ผักอันเนี้ย ผักชีล้อม ผู้ใดบ่กินดิบลวกกินก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผักอันนี้ ลวกกินก็หวานจ้วยจ้วย ผัดกินแกงกินแซ่บ แกงอ่อมก็แซ่บ มีบ่หลายจ้ะพี่น้อง เอา เดี๋ยวเสียพ่อไปกิน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ แบล็กกี้ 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 ไหน แบล็กกี้ ไหน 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 ทางพี่กอใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาส่ำนี้ล่ะจ้ะ บ่เอาหลาย ค่ะพี่น้อง ไปหาเอาหม่องใหม่เนาะจ้ะเนาะ ย่างต่อจ้ะ ย่างยาวไปค่ะ ย่างไปนอนในป่า หาเก็บดอกผักกูดในป่าจ้ะพี่น้อง มันกะบ่มีค่ะพี่น้องเอ้ย สงสัยมันกะสิมีตั้งแต่อยู่ในเมืองหั่นล่ะค่ะ หม่องใดคนหลายๆ มันต้องค่อยสิมีค่ะพี่น้อง เมื่อยแล้ว อย่าว่าแต่คนเมื่อย หมาเฒ่าดำกะเมื่อย ลูกชายเฒ่ากะเมื่อย พาลูกย่างเมือล่ะค่ะพี่น้อง บ่มี บ่มี ผักกูดบ่มีค่ะทางนี้ ไปกันต่อจ้ะ จ้ะพี่น้อง สัวว่าสิย่างมาฮอด เมื่อยแปะตาย เอ้ย ไปไกลๆ กะบ่มีผัก ไปผิดทางค่ะพี่น้อง ไปในป่าบ่มีผัก ไปพู้นหม่องเลาะๆ คนย่างหลายๆ มีผักหลายพี่น้อง เบิ่งความมึนของหมา อยากพาพี่น้องเมือก่อนค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า เมื่อยแฮงค่ะ ขาลาแปงแซง ขาลาแปงแซงเลย อ้าว ย่างย่างก็สิมาหยอกกันอยู่นี่ นั่น ไปพุ่น ขาลาแปงแซง บ๊ายบายค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า